เริ่มครึ่งหลังกันใหม่นะครับโรงเตี๊ยมแก้เกมมาแล้วจะเอาประตูตีไข่แตกก่อนตอนนี้
ที่ไปเลยเต็มที่ไปเลยเล่นไม่ต้องเก่งแพ้ไม่เป็นไรเล่นไม่ต้องเก่ง
ตัดไปได้โดย เอส วี เอส วี ให้ง่ายเบอร์สี่เบอร์สี่จ่ายมาสวย โอ้โหยิงลูกนี้ผ่าออกไปหน่อยนึง
หาจังหวะตบเยอะๆ เดินเดิน
เอส วี มอร์ดิ้งลูกนี้ปล่อยหลอกไปทีหนึ่ง
ออสอย่าวิ่งเยอะออส
โรงเตี๊ยมบุกขึ้นมาต่อ ต้องเร่งนิดนึงแล้วตอนนี้ต้องการประตู โดนปืนมาหลอกมาทีนึงแต่ยังโดนแย่งไปได้อยู่ จ่ายหลอกสวยลูกนี้จ่ายมายังไงทะลุไปทีเข้าซ้ายยิงไม่ยิงไม่ยิงจ่ายโอ้โหจ่ายให้ไปลูกนี้ยังติดกองหลังเอสวี ลูกมุมของโรงเตี๊ยม โอ้ยลูกนี้ โรงเตี๊ยมยังได้เล่นข้างอยู่ เกมลูกนี้ยังติดอยู่อยู่ที่เบอร์สามเล็งไว้อยู่คุมไว้อยู่ โรงเตี๊ยมค่อยๆคึงค่อยๆคึงขึ้นมาอยู่ยังไม่มีช่องเจาะแต่ลูกก็ไม่ผ่านโดนหลุดไปแล้วมาลูกนี้อยู่ที่เบอร์สี่เบอร์สี่ตายแล้วโอ้โหยังติดอยู่ ทะลุมาถึงเบอร์สิบเก้าโรงเตี๊ยมเบอร์สิบเก้าหลอกหลอกแล้วยิงไม่ยิงไม่ยิงลองมาทีก็เชียร์ชนะลูกนี้เป็นประตูสี่ประตูต่อหนึ่งไล่มาห่างๆ
สวย เดินเดินเดิน
เดินเลยเดินเลย
เดิน
ตามไม่ทันเดินเลยเดิน
เดินเดินเออ
ไปข้างหน้าดีข้างหน้า
โรงเตี๊ยมบุกขึ้นมาต่อเลย ทะลุขึ้นมาลูกนี้จับบอลพลาดไปนิดนึง อ้าวยังได้ฟาวอยู่ลูกนี้ไม่ได้ฟาวแต่ได้ข้างหรือได้ฟาว อย่างนะกรรมการยังไม่ให้เล่นตกลงลูกนี้ฟาวหรืออะไรอ้าวใบเหลืองมาแล้วของใคร ใบเหลือง S S V เบอร์เจ็ด เบอร์หกหรือเบอร์ เจ็ดนะเบอร์ยี่สิบเจ็ดใบเหลืองของเบอร์ยี่สิบเจ็ด เอส วี โมดิ้ง ฟรีคิกโดยโรงเตี๊ยม ป่านเข้ามายังติดไปแล้วเซบาซาโอ้โหปั่นไม่ขาดลูกนี้
เร็วไว้เร็วไว้เดินเลยเดิน
เดินดิไอ้เต้มึงอ่ะ
จ่ายลูกนี้หลุดเลยเบอร์ยี่สิบเจ็ดทำไงเบอร์เจ็ดทำไงเบอร์เจ็ดทำไงโอ้โหไม่มีใครเติมขึ้นมาเลยลูกนี้ โดนเข้าข้างหลังไปที
เฮ้ยบังไว้บังไว้
เบอร์สิบเก้าโรงเตี๊ยมรับใบเหลืองไปอีกหนึ่งใบ ให้จดไว้พอ ฟรีคิกของ เอส วี โมดิ้งโดยเบอร์ เบอร์เจ็ดหรือเบอร์สิบเจ็ดตอนนี้
ออฟตัวซ้าย
ยิงโดยเบอร์สิบเจ็ดหรือเปล่า เอาลูกนี้หลอกใจหลอกใจแล้วแปยังติดโก
เยี่ยมมากเบ้
ทำก็ไม่ได้
เดินเลยเดิน เออ
ไม่เปล่าออสไม่เปล่า
ลูกมุมของ โรงเตี๊ยมลูกมุมโรงเตี๊ยมจะเปิดเข้ามาเบอร์สิบเก้ายิงลูกนี้โกแต่ยิงยิงอีกทีนึงเข้าข้างลูกนี้ชันแลบหรือเปล่า ไม่ชันแลบ โรงเตี๊ยมลุยต่อเลย แพ้มากแพ้น้อยก็ตกรอบเหมือนกันนะครับต้องบี้กันแล้ว
ไปเลย ไปนัดไปหน้าเลย
บังครับเคลียร์หน้าประตูให้ผมด้วยนะบัง
นัดคำกลางไว้
บังเคลียร์หน้าประตูให้ผมด้วยนะบังบังบอดอ่ะเคลียร์หน้าประตูให้ผมด้วย
เฮ้ยลงมาช่วยด้วย
ลูกนี้ฟาวล์นะครับ ใบเหลืองอีกใบหนึ่งแล้วของ เอส วี โมดิ้ง เบอร์สี่ เอส วี โมดิ้ง เบอร์สี่เคลียร์ออกไปก่อน
เรียกฟาวล์บ่อยตีเรียกฟาวล์ ไปตีไป
ไม่มีเสียงนกหวีดเล่นกันต่อไป ลงเตรียมยิงลูกนี้เอาแล้ว
เข้าเข้าเข้า
จังหวะสวน เอสวีรอจังหวะสวนอยู่ที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าทำไงปาดเข้ามายังติด
ไปไป
สวนขึ้นมาแล้ว ลงเตรียมสวนขึ้นมารอเพื่อนเหมือนกันรอเพื่อน เพื่อนมาเหมือนกันจ่ายไม่จ่ายได้ไม่ได้อยู่ที่เบอร์สามเบอร์สามปาลูกนี้ติดหลังออกไป ขอเวลานอกของโรงเตรียมนะครับหลอกทีนึงหลอกทีนึงแล้วยิงไกลลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบ
งั้นเอามางั้นเอามา ได้เนี่ยร้อยหนึ่งอ่ะ เออสวัสดี
เดินเดินตัวเลยเดิน
อยากเล่นเหรอเดี๋ยวพี่ค่อยๆ
จานลำเหรอ
ฟาวย้อนหลังหรือเปล่าฟาวย้อนหลัง ลงเตรียมฟาวย้อนหลัง
ไม่เคยเสียแล้ว เฮ้ยเดินพี่เด้ง หนังมันเล็ก
เฮ้ยอย่างงั้นงั้นลง
หลอกสวยลูกนี้หลอกโอ้โหหลอกสวยแต่ยิงไม่ได้ลูกนี้
ไม่เล่นอ่ะ ติดลงเลย จะเลยไม่เข้าของเขาเนี่ยเดี๋ยว
ข้างหน้าประตูนะครับอย่าบังนะครับหน้าประตูครับภาพมองไม่เห็นนะครับอย่าบังนะครับ
มีไม่ได้เต๋
ไปยืนให้เขาเลียนแบบนะครับออกมาเลยครับคนที่จัดงานอย่าไปยืนเรียนอย่าให้เขาเลียนแบบครับ
ออกอะไรเขาได้ง่าย
โอ้โหยังได้ยัง
เกิดอะไรขึ้นครับ เอสวีบวกขึ้นมาต่อเบอร์ยี่สิบเจ็ด เจ็ดให้เบอร์สิบเบอร์สิบรอเบอร์สิบหลุดดึงหลอกทีนึงแล้วคืนมาหลังเลยไม่รีบแล้วตอนนี้น้ำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่ง อยู่ที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดขอลองยิงไกลทีนึงยังไม่ผ่าน ลงเตรียมสวนมาลงเตรียมบุกโอ้โหโดนลูกนี้สกัดสวยเบอร์ยี่สิบเจ็ด เตรียมจ่ายมาลูกนี้สวย คืนกลับหลังมายิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบ
จะไปโดนเยอะตอนแรก เครื่องยังไม่ร้อน เออ
ลงนี้ตัดบอลไม่ได้ยังอยู่ที่โรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมจิ้มบอลออกไปในกองข้างของ เอส วี
สีหลังอ่ะ
เวเล่นมาที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าจ่ายง่ายๆให้เบอร์สิบสิบเบอร์สิบ โอ้ยไม่เห็นเว้ยเบอร์อะไรวะ เบอร์สิบเจ็ดจ่ายเบอร์เก้า เบอร์เก้าคือให้เบอร์เจ็ดไปเลยข้างหลัง เปิดยาวมาให้เบอร์สิบลูกนี้แรงไปหน่อยเดียว
โดนไปเนี่ย
เก้าโยนบอลทิ้งเลยมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เล่นข้างโดย เอส วี ยิงไกลเลยลูกนี้ติดมือโก ลงเตรียมบุกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหตรงนี้ลงเตรียมเป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นกับลงเตรียม เอส วีได้ใช้บุกเข้ามาอีก เอส วีโอ้โหลูกนี้โดนตัดไป ขอกำแพงเมืองจีนเลย เอส วีขอกำแพงเมืองจีน เอส วีเล็ง เอส วียิงลูกนี้สลับออกหลังไปเป็นลูกแต่มงของ เอส วี วีคืนหลังมาเลยเปิดยาวมาติดเบอร์หกเก้าอยู่ลงเต็มเก็บบอลไว้ได้โอ้โหลูกนี้ เอสวีเล่นเร็วลูกนี้จับอยู่ว่าเบอร์เจ็ดจับอยู่ ได้ยิงเปล่าโอ้โหไม่ได้ยิงลูกนี้ โยนยาวมาของ โรงเตรียมก็ไม่ผ่านกองหลังของ เอส วี ไปมาต่อตัดได้หรือเปล่าตัดไม่ได้ลงเตรียมจะบุกขึ้นมาแล้วลงเตรียมจะขอให้สักประตูหรือเปล่าจะขอให้สักประตูหรือเปล่าจะขอให้สักประตูไม่ได้ลูกนี้โอ้โห
อื้อหือ
โกแซฟเหลือเชื่อ โรงเตี๊ยมยังบุกกันต่อ ยิงบุกยิงมัน
ตัวง่ายตัวตัวเดิมตัว
เพื่อนเรียกหาเพื่อนเรียกบอลอยู่ ง่ายๆไป ติดอยู่ไปแล้วตอนนี้โหอยู่ที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าของเล่นแป๊บนึงในคืนโกไปเลย ลงจ่ายเข้ากลางมา ลงเตรียมข้ามฟากไปเลย เบอร์เก้าเบอร์เก้าคืนทีคืนทีรอเพื่อน อยู่ที่เบอร์แปดเบอร์แปดจะเข้ากลางไม่เข้า เดินไปเดินมาแล้วก็หลุดเลยลูกนี้เบอร์สิบเจ็ดเอาแยกไปแล้วผ่านให้ทีไม่ผ่าน ยังอยู่ที่เบอร์เก้า เบอร์สิบเก้าจะเลาะไปแต่เลาะไม่ผ่านลูกนี้ เอ็ดวีเล่นค้างกันไปโดยเบอร์สิบเก้า ไอ้เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบ เอ็ดวีสวนขึ้นมาเบอร์สิบมีสองคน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 จะจ่ายไม่จ่ายจะจ่ายไม่จ่ายจ่ายออกไปให้เบอร์เก้าเบอร์เก้าคือง่ายๆเบอร์สิบเจ็ดเบอร์เก้าโอ้โหชิปลูกนี้ไม่ผ่าน เบอร์เจ็ดเอามาขัดได้ ลงเตรียมบุกขึ้นมาต่อลงหมดแล้วเอ็ดวีลงหมดแล้ว ลงเตรียมเบอร์สอง ถ้าพลาดกันได้ตบกันโหลกอ่ะ ต่อพีโอ้โหได้เบอร์เบอร์สิบเก้าลองอีกทีเบอร์สิบโอ้โหเบอร์สับสเปดเบอร์เจ็ดสับสเปด อยู่ที่ลงเตรียมต่อลงเตรียมบีต่อไป เก่งกันแล้วนี้ถูกปฏิเสธโดยโก หมดเวลาการ